ครับสวัสดีครับ ประภาสบอนไซมะพร้าวนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับ ที่ผมจะต้องมากรีดครับ ผมเคยกรีดไว้งวดก่อนผมเอาลวดมัดไว้ครับนี่ กันยอดล่มครับ วันนี้เขาก็ได้หุ้มอีกก็ยังหุ้มบ่หลายดอก เพราะว่าคันเฮาเฝ้าบ่ทันหลายปานใดแต่ว่าคันเฮากรีด มันจะบ่เป็นฟอร์มใหญ่เป็นทรงสูงนะครับ อันนี้หญ้าเขามาเกิดนำครับ ก็สิบ่ใช้วิธีถอนครับสิใช้วิธีตัดออกเอาครับ ตัดรากเลยครับ คันถอนแล้วมันขยุกเอาดินขึ้นมาครับนี่ครับ ตัดรากเลยครับ คุยลงไปข้างล่างก็ดินอุดมสมบูรณ์แห้งก็จะมีหอดไส้เดือนแต่ยังหมดแล้วครับ มื้อนี้ผมก็ จะมากรีดบอนไซของผมครับอายุปีกว่าครับปี 7-8 เดือนครับ กรีดตกแต่งแต่ว่าต้นผมบ่ทันเฮ็ดครับ ต้นบ่ทันเฮ็ดเพราะว่ารอให้เขาเปื่อยเองหยังเองแล้วก็สิหักออกได้ฉีกออกได้จังซี่ครับนี่ จะสะดวกกว่าดีกว่ากันไม่เฮ็ดตอนนี้มันแข็งแล้วที่นี่พอแข็งแล้ว เขาจับแล้วโยกรากเขาติดซ้ำได้ครับผมก็เลยบ่ทันเฮ็ด ผมก็สิมากรีดเอาแค่กรีดก่อนครับกรีดไอ้ กรีดแตงโคนนะครับผมนี่ครับ นี่เลยมีดเฮาปึ๊บลากยาวเลยครับ นี่ครับ ลากทั้งนี้มาบรรจบกันครับ นี่ครับเอาออกทีเลยครับนี่เอาออกทีเลยนี่ครับ นี่ก็เห็นว่าเกลี้ยงแล้วครับแต่ว่าเฮาก็บ่ทันแล้ววันพ่อมันก็ยังเหลืออยู่ ลวดเก่าผมบ่ทันเอาออกก็ได้เกะกะเครื่องมือแน่นิดหน่อย คือ ผมเห็นบ่ค่อยคักปานใดเพราะว่าผมต้องการให้ พี่น้องแฟนเพจของผมได้เห็นตอนการกรีดครับผม ใส่ คักมันต้องหันหน้ามาหาเจ้าของครับผู้หมายนี่ ทั้งฝั่งนี้ก็ถือว่าแล้วครับ แต่ว่าที่แล้วอีหลี ต้องเป็นปอกตัวในสุดยอดสุดครับยอดสุดท้ายครับนี่ สุดท้ายที่ขึ้นนี่ครับนี่ เดี๋ยวผมจะแต่งช่วงโค่นไปก่อนครับ แต่งช่วงโค่นไปก่อน อันนี้คือเก่าครับผมก็จะหันมาให้เบิ่งคือเก่าครับโทษด้วยครับเด้อขยับกล้องหน่อยนึง ผมจะหันมาให้เบิ่งคือเก่าครับ ครับ ระวังมือนำเด้อครับเด้อมีดเข้าดันแห้งๆเดี๋ยวขั้นเลื่อยไปนี่คือว่า ขั้นว่าเขาก็ต้องเขาเลือแข้งครับ แต่ว่า นี่ครับ ผมจะให้เบิ่งใกล้ๆครับนี่ เท่าแล้วครับนี่เหี่ยวย่นแล้วครับบ่ไหวผมจะเอาออกครับผมจะเอาออกเด้อครับเด้อ เหี่ยวย่นแล้ว ก็เอาออกได้ก็ดีเพราะไว้หนึ่ง การทำงานของเราก็จะได้สะดวกขึ้นครับ ง่ายๆครับเอาออกบ่ได้ยากครับตัดออกเลย นี่ครับไอ้ที่ส่วนที่เราต้องการเป็นส่วนเกินเนี่ย ที่เราจีดข้างไว้แต่เที่ยวแล้วครับ นี่สิครับ ออกง่ายๆ ตัวนี้เฮาบ่ตัดตรงลงทีได้ครับเฮาต้องเฮ็ดโค้งไว้พุ่นเด้ ปึ๊บ นี่ครับ นี่ครับ มันต้องเป็นหน้าที่เป็นฐาน อันนี้ของเขาครับนี่ครับ แล้วก็ที่ว่ามันเหลือไว้งวดแล้วครับนี่ครับนี่นี่ นี่ เลยอยากเห็นบ่ครับนี่ครับ เอามือดันออก ปลายมีดแหลมๆเฮาคมๆครับเนี่ยลงข้างล่างครับนี่ครับ แต่ผมก็จะมาเอา ตัวที่หุ่มนี้ครับ นี่ แล้วก็มาเอาฝั่งนี้ครับนี่ มองเห็นอยู่ครับนี่ ครับ นี่ของสีเลย ที่นี่ผมก็จะมาเอานี่ออกครับนี่ นี่ครับ เฮ็ดให้เบิ่งๆแก่ใจเห็นกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้เขาแต่งแล้วเขาดัดได้ดัดครับสิได้สะดวกต่อการทำงานครับแต่อย่าให้หักปอนะครับเด้อ เพราะว่าเขาจะได้โชว์เลยเพราะว่าตอนนี้เป็นใบโชว์แล้ว นี่เขาดึงมาสิครับนี่ ตัวเด้อ เขาดึงมาสิครับนี่ เขาก็มีดตัดลงสิเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวออกสิเลย ย่ายถือต้นเขาครับระวังดีๆใส่ใน เพราะว่าเขาที่ได้ หมายถึงว่าก็ได้ใส่งานแล้วนะ ได้โชว์ได้ใส่งานแล้วที่นี่ก็นี่ครับยอดให้ไล่ตรงให้ไล่ตรงสำคัญที่ว่าที่ต้องออกเลย ตัวหุ่มยอดในครับ การบอออกก็คือ สิบ่เป็นทรงพุ่มเลยเหรอครับ นี่ครับ เขาฝ้าเฮ็ดไว้แต่อ่อนๆเฮ็ดง่ายเด้ คันปล่อยให้แข็งเนี่ยเป็นเหยื่ออ่อนๆนี่เฮ็ดง่ายคันปล่อยให้แข็งอู้เฮ็ดยาก พอเฮ็ดแล้วดันลงจังซี่ครับนี่ นี่ครับเอามือกดจังซี่เลยกำเขา ตั้งแต่ต้นข้อลงมาเลยครับนี่ ดันลงมาเลยครับ ดันลงมาเลยถึงเขานี่ละระวังตรงขาวๆอ่อนๆเนี่ยกรอบครับ หักง่ายหักไวครับกรอบ นี่ครับ อันนี้ก้านส้มครับ จังซี่เลย นี่เอามือกำไปนี่ครับ อย่าให้มันแบบเป็นลักษณะหักให้มันเป็นลักษณะโน้มครับ โน้มกิ่งครับ อันนี้ก้านส้มของผมครับอันนี้ที่ลวดที่แรกผมเอาไว้ก็บ่น่าจะได้ใส่ นี่ครับก็ได้แล้วเขาดัดลงมันก็จะเป็นทรงพุ่มมือสีของมันได้ คันว่าเฮาบ่เฮ็ดบ่ดัดมันก็จะบ่เป็นได้ครับ อันนี้ก็ยกรากไว้คือกันปีกว่าคือกันครับ ถ้าใบจริงขึ้นไป8 ถึงปี8 เดือนถึงปีกว่าถึงนั้นครับถ้าใบจริงจังซี่ครับ นี่แหละครับ พี่ๆน้องๆเฮ็ดแบบใดเฮ็ดวิธีใด คันเบิ่งแล้วว่าเห็น ผมเฮ็ดบ่ถูกก็ ขอคำชี้แนะเด้อคันผู้ใดกำลังเฮ็ดอยู่กำลังติดตามเบิ่งอยู่ เฮ็ดแบบนี้มันดีตัวนะสิเอาไปเฮ็ดเป็นเอาเป็นตัวอย่างก็ยินดีเลยครับผมก็ภูมิใจพร้อม ไม่นี่ผมเอาดัดลูกจักหน่อยครับลูกมันนอนครับผมเอาแล้วดัดลูกไว้แล้วถ้าพัก ไอ้การดัดของเฮาเนี่ยที่มีผลเพราะว่าคันรากแข็งแล้วเนี่ย คันรากแข็งแล้วนี่ เอาไม้ออกก็สิยืนตรงได้เลยครับ อันนี้ก้านส้มครับอายุปีกว่าครับ ก็ บ่ชัดเจนปานใดปีกว่ากับปีประมาณจัก7 เดือน6 เดือน7 เดือนครับปีของเขาล่ะครับ นี่ก้านที่ว่าผมดัดมาหันครับบ่ขึ้นครับอยู่ซ้ำนี่ แล้วนับมือสิอ่อนโน้มลงไปครับนี่นับมือสิอ่อนโน้มลงไป นี่ครับ เกือบเงาแล้วครับ อันนี้ผมก็ได้ออกไปกิ่งหนึ่งครับนี่เกือบเงาแล้ว โอเคนะครับเนาะ เบิ่งแล้วถูกอกถูกใจงาม อยากมีคำชี้แนะหรืออยากเฮ็ดตามก็ยินดีเลยครับ ยินดีรับฟังรับชมทุกสิ่งทุกอย่างครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้นะครับ ถูกใจพอใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องประภาส บอนไซมะพร้าวด้วยครับเด้อครับสวัสดีครับ ครับ